ก่อนที่จะมีผู้ชายทำไมผู้หญิงจะต้องมีเงินเก็บก่อน
เก็บไว้ดูแลตัวเอง ดูแลความสวย ดูหน้าตา ปรนนิบัติตัวเองให้อิ่มให้ฟู ทุกอย่างละ energy ของเรามันจะไม่ได้รู้สึกขาด คนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะไม่รู้สึกว่าเราอยากได้อะไรจากเขา ถ้าเขาจะให้เราก็ happy ชื่นชม ดีใจกับสิ่งที่เขาให้มาแต่มันไม่ใช่ไปขอเขาทุกอย่างเพราะเราไม่มี
ใช่
เพราะฉะนั้นมีไว้ตัวเองรู้สึกอิ่มรู้สึกแบบไม่ขาด มันดีกับ energy ของเรา และเราก็จะรู้สึกว่าไม่ลดคุณค่าตัวเองหรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกแย่ในอนาคตมันก็จะไม่เกิดขึ้น มันทำให้แบบผู้ชายว่าเราไม่ได้อะไม่มีความสามารถหรืออะไร เดี๋ยวความสามารถบางอย่างก็พัฒนาสร้างรายได้สร้างเงินอะไรของเราตัวเอง มันก็เป็นความมั่นคง เราพึ่งพาตัวเองได้ดี เราก็จะเป็นที่พึ่งให้กับคนในกาแล้วก็จะดึงดูดคนที่เขาพร้อมเต็มเหมือนเราอะเข้ามาดีกว่า
ยิ่งเก็บเงินได้เยอะเนี่ย มันเหมือนเรามีพลังงานในตัวเยอะอะไม่ไปรอพึ่งนู่นนี่นั่น ผู้ชายเขาก็มีเซนส์อยู่แล้วล่ะว่าเราเข้ามากับเขาเพื่ออะไร
ก็ป้องกันปัญหาต่างๆในอนาคตเราก็ save ตัวเองไว้ มีเงินเก็บ มีรายได้ชายเขาก็รู้สึกเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ง่าย ไม่สามารถควบคุมอะไรได้นะ